นับนะแม่ นับไปเขาได้ยินแล้วแม่
พี่ติวเป็นบ่เออเห็นแกติวก่อนเลยเนาะ
หนึ่งสองสามเลยนับ
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสั่งซ่องหยังสองไอ้น้องสาวลาวคำม่วนนะทุกคนนี่แต่ก็จะมาพร้อมกับคนน้อยมื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังหึคนน้อยถามถามคนน้อยกันทุกคนนะ เว้าดู อ่าทุกคนนี่ก็จะอายเนาะ มื้อนี้ต่ายสิพามา เบิ่งน้องตู่เพิ่นจี่กล้วยเนาะทุกคน จี่กล้วยกับตำข้าวปุ้นนะทุกคนนี่ก็จะเป็นคนหลายนะทุกคนนี่ นี่ก็จะเป็นเบื้องหลังของเฮาเนาะทุกคนเนาะต่ายก็สิแม่นหยังก็เฮ็ดหยังก็น้องตู่มื้อนี้
ตามกับปุ้นทุกคน
ตำข้าวปุ้นกับจี่กล้วย แม่นบอกคนน้อยเนี่ย เอาเนอะใส่ยิ้มก่อน ยิ้มก่อนอ่าอันนี้ก็จะเป็นชื่อน้องหน่อยก็ น้องนะ น้องธิดานะทุกคนนี่ก็จะอายมากวันนี้ไต่กับสิพาไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าน้องตู่ตำข้าวปุ้นกับจี่กล้วยนะทุกคนเนาะไป อ่ามาทุกคนวันนี้ก็น้องตู่เพิ่นตำข้าวปุ้นเนาะ
สี่ห้าทุกคน กระปุ้นค่ะเส้นน้อยๆเลย กระปุ้นสองกิโลทุกคนมื้อนี้ ตู้ตำกระปุ้นสองกิโล เพราะว่าหลายคนนะทุกคนนะกินซุ่มกินแซ่วเดียว ยามเพียงๆง่ายๆ
เต็ม เต็มเลย
มาบ้านนี้ ถึงจะได้มาก็มากล้วยลืมลืมแนะนำ มากล้วยทุกคนตู้ซีมาจี้เพราะว่ามื้อนี้กินตามกระปุ้นไปนำแล้วก็จี้กล้วยไปนำ แล้วไอ้ใต้เพื่อนนั้น สิดักไพ่นะทุกคน ปอโต ก่อนที่ ปลาแดกค่ะ
ตอน
ปอโต อีเจมาซีมให้หน่อยมันโย
ชิมเลยชิมเลย
ซีมให้หน่อยนะซีมให้หน่อยนะ ปอ
ไม่ พอตัวเต็มครกเลย
มื้อนี้ก็จะหลายๆคนเนี่ยเนาะมื้อนี้
เด้อซีมคำทวิต
คำทำอิฐก็มีคำที่สองคำที่สามตามมา
ได้แล้วพอดีละ
เสร็จแล้วเนาะ
โอเคแล้ว
มา
มีเจียวด้วยเนาะ
บัวไหลายๆได้
เลย
อ่ามาทุกคนวันนี้อันหลังจากที่ตายท่าอันน้องตู่เนาะทุกคนเนาะอันตามขอบคุณแล้วตายก็สิมาดังไฟท่าเพิ่นเนาะเพราะว่าสิได้พากัน จี้กล้วยหรือว่าปิ้งกล้วยนะทุกคนเนาะฮ้อนเฮือแตกเฮือแตนแล้วทุกคนนี่แต่ก็สิดังนี่ดังไฟ นี่ไฟก็จะลุกวาบ อ๋อ โอ้ยเอฟเฟกต์เข้าหน้า อ่าหลังจากที่เราดังไฟแล้วก็ แต่ก็สิไปเบิ่งเนาะว่าน้องตู่เพิ่นตำแล้วบ่กับสิได้ย่อเตาออกไปเลยนะทุกคน มาทุกคนวันนี้ก็ หลังจากที่เฮาท่าอัน เตาเฮามันฮ้อนเนาะปิ้งกล้วย เฮาก็สิพากันมากินตำข้าวปุ้นน้องตู่ตำเนาะมาเด้อ มากินตำข้าวปุ้น
มาเด้อทุกคนเด้อมากินตำกับปุ้นนำกันเด้อ สีสันกับปุ้น
อืม
อ่ะทุกคน
แซ่บเนาะ
ตามด้วยผักสะอม ขาดบ่ได้เลยกินตำกับปุ้นเท่าไหร่รุดมีแต่ผักคะนะทุกคนเนาะกินแต่กับผักคะ แซ่บกว่ามัน
กากมะกอกนี่ก็แซ่บมันสิเป็นหวานๆเนาะ
แม่ มาเลยทุกคนเด้อ มื้อนี้เฮาสิมาอั่น กินตำกับปุ้นนำแล้วกันปิ้งกล้วยไปนำนะทุกคน กล้วยก็อยู่ทางหลังทุกคนช่วงนี้เอาตำกับปุ้นก่อนจ้ะ เอาไปเท่าละขั้นตอนเนาะ
พากันกินตำท่า
จำซ่าอันไผ่มันติดทุกคน เฮาจังอันปิ้งกล้วยตอนนี้กินตำกับปุ้นก่อน อืม ใส่สะอมน้ำ มาคำนี้เพื่อทุกคนนะทุกคนโซนนี้กินตำกับปุ้นดุๆเลยตู่ค่ะ
มีแต่ตำกับตำ
ต่อไปเลย หากยังไม่ทันได้จี้ทุกคนเอาไว้ซับท้ายซะ อ่าลีลา ลีลาการปอกกล้วย ตากล้องเฮา เบื้องหลังทุกคนเนาะเบื้องหลังตากล้องเป็นคนเฮ็ดเบิดเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนค่ะปอกเลย สี่ห้าลูกกำลังกำลังลงมือนะทุกคนอ่ะไปเพิ่นปอกต่อไป เฮามาเบิ่งทางนี้ โอ้เฮ็ดขนาดทางผู้ อืมทุกคน สวดถาดเลยทุกคน นะ
ตั้งมกตั้งใจกินเพราะว่าแซ่บโพด
เนาะอ่ะตู่กับมากินก่อนนะทุกคนเนาะเพราะว่าไปตายเพื่อสิ กินเอากินเอาแล้วก็มัน
เดี๋ยวลุงตู่สิให้
อืมงั้นลองดูสิให้วะ อ่ะทุกคนนี่จะเป็นกล้วยที่ตู้จะเอามาจี้เนาะเพราะว่าเอื้อยเกดเพิ่นปอกแล้วเนาะทุกคนอาจจะเห็นแล้วเพราะว่าตอนที่เอื้อยเกดเพิ่นปอกตู้แล้วเป็นโคตรเอามาขึ้นเตาไฟเนาะไฟเท่ากับแดงในที่นะ เอาขึ้นข้างเลยเนาะ เพราะว่า เมื่อนี้เฮาสิมาอัน จี้กล้วยไปน้ำแล้วก็กินตำกับปุ้นไปน้ำนะทุกคนเนาะผู้ผู้กินก็ยังกินอยู่ทุกคนแต่ว่าตู้หัน ออกมาก่อนนะทุกคนเนาะออกมาอันปิ้งกล้วย
เป็นห้า
อ่ะแล้วทุกคนหลังจากเฮาอันข่างขึ้นแล้วเขาก็จะมาปิ้งบาททบีนเนาะทุกคนเนาะปิ้นนะ กำลังงามเลยสีกำลังงามเลย เนาะ
ดำนิด
บ่ได้กำลังงามเลยโยเอ้ย
ๆงามงามก็งามเซี่ยว
งาม
งาม
เสี่ยวอันก็ให้กำลังใจเอางามก็งามเสี่ยวคุณบอก จะงามอีดีได้ จ้ะ ใส่ไผ่อ่อนๆเนาะใส่ไผ่แห้งหลายมัน สิบ่แซ่บมันสิบ่สุกทั่วนะเราจะใส่ไผ่อ่อนๆให้มันค่อยหอมๆเข้า พริกต่อไปทุกคนตู้พริกต่อไป มาเนาะ พริกไปแล้วเดือนนึงแล้วเราสิมาเจอกันตอนที่กล้วยซุกเนาะทุกคนเนาะป่านนี้ ไป
มาอีกแล้ว
อืมเนาะทุกคน ใกล้แล้วใกล้สิสุกแล้วนี่
โอ้เรียกอีกอีกหน่อย
นี่ กำลังแบบ สีสันเป็นตาเซฟเลย โอ้ทางพี่จักเฮ็ดพี่จังเล็กน้อย
น้อยน้อย
โอ้โอ้น้อย
น้อยแบบเงียบ
โอ้ จักพาเดี๋ยวเฮ็ดพี่จักหมู <laughs> เอามาทางพี่ต่อ จบที่ กินตามอีเนาะทุกคนเนาะถ้าซ้ำซาอัน ปีมือกล้วยเฮาสุก อ่ะเนาะทุกคนเนาะตอนนี้จี้กล้วยเฮาฮ้อนกะสุกเป็นเทียมหอยเนาะทุกคนเนาะนี่ หน้าเนาะแล้วก็เอ้ยใต้แล้วก็เขาเอ้ยกี้ทีมงานเฮาเนาะทุกคนเนาะกำลังยังกินต่ำอยู่เนาะทุกคนยังบ่จบงานยังบ่จบอยู่ แล้วก็จี้กล้วยเฮาก็สุกเฮาสิ เอาให้อันเอ้ยใต้อันแกะบ่เนาะทุกคนเนาะแบบ มันหยังวะ สิว่าอะไรเบิ่งทางในมันหั่นนะว่าสุกหรือยังบ่อ่ะ อ่ะเอ้ยเกดก็ได้ซะ
มามามาซะ
ยังบ่มีไผจับอยู่ทุกคนเดี๋ยวเบิ่งฮ้อนให้ฮ้อนว่าเนาะอ่าถ้าถ้าเบิ่งเพิ่นแกะเนาะทุกคนเนาะบัดนี้ค่ะ
สิแกะเบิ่ง
อ่าเนาะทุกคนนี่เอ้ยเกดเป็นคนแกะเบิ่งนี่ทางในมัน ฮ้อนแล้วเนาะเอาลองลองพลิกทางนี้ดูค่ะ
กินลองเบิ่งดู
พลิกพลิกแกะทางนี้ออกก่อน
ฮะ
แกะแบบแกะอันนี้ออกนะ
เราจะต้องซื้อ
<laughs> โอ้ยฮ้อนว่ะเอาถือว่ะอ่าพลิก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 
ฮ้อนบ่ฮ้อนก็เบิ่งอาย
ฮ้อนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าหาออกจากเตาไฟกินนี่นี่
นี่
เหลืองห้อยเนาะทุกคนเนาะ
ปลาตะแสบขนาด
อืมอ่ะลองลองซิมลองซิม ปลาเป่าเนาะทุกคน
ไข่
เนาะสีเหลือง
เนาะเป็นตาเซฟนะเอาทางนี้กะผู้ เฮ็ดขนาดผู้เอา
คือยังมันอยากเป็นไข่ๆเนาะแบบมันก็อยากมันดี
มันสีงามๆเนาะแบบมันสุกนะเฮาอันเฮ็ดไผ่อ่อนๆ
อ่า หอมอยู่ได้
เนาะ
หอม
กินขนาดผู้เฮ็ดขนาดผู้ เลี้ยวเบื้องหน้าเนาะทุกคนเนาะ
มันหวานๆเนาะ
ปลา บีออกบีออกเนาะ อาทางนี้ผัดกินน้ำแดง
น้ำแดงเบื้องหนังนะ
ทางนี้ก็แบบจีพร้อม
ซีรีส์กัน
อืมเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็กินต่อไปแล้วกล้วยเฮาก็สุกน้ำแล้วก็กินตำไปน้ำเนาะทุกคนเนาะบัดนี้ นี่ อ่าเนาะทุกคนเนาะบัดนี้อันจี้กล้วยเฮาก็สุกแล้วแล้วก็ตำก็ยังกินอยู่เนาะทุกคนเนาะบัดนี้เฮาก็สิ จี้กล้วยกินไปน้ำแล้วก็กินตำไปน้ำแต่ว่าสิได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าก่อนสิจากกันไปหันกะ ขอกินก่อนสักคำหนึ่งซะ <laughs> เพราะว่าตู้ยังไปซีมนะทุกคนเนาะ ทุกคน หอมมากเลย หวานเนาะ
มันหวาน
แม่นเพราะว่ากล้วยเขาเอามากี้ทำมัน มันโบซุกแห้งแล้วกับโบดิบแห้งนะทุกคนเนาะ ทางนี้เฮ็ดขนาดกูจับเอาจับเอานะทุกคนเนาะ
ซ้ำจับ
เนาะจับจับกินน้ำนะทุกคนเนาะแล้วก็กินตำไปน้ำ
ใคร ใคร แม่นไผแม่นไผมักกินกล้วย
คือซีเมนต์ไอ้ใต้นะทุกคนเนาะมากินกล้วยเนาะอ่าตู้กับไอ้ใต้ก็สิได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะแล้วก็
แม่
ขอขอบใจนำทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสองไอ้น้องสาวลาวขมวนเฮานะทุกคนเนาะตั้งแต่ต้นคลิปจนปิดคลิปถ้าว่าในคลิปนี้มีเสียงหรือว่าเนื้อหาอย่างผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะบ่ว่าจะเป็นเสียงรบกวนนะทุกคนเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮือนเฮาก็อึกกระทึกนึงโนงนะทุกคนเนาะเพราะว่าเด็กน้อยก็หลายมื้อนี้ค่ะแล้วก็ซุเพิ่นก็จักหน่อยซุเพิ่นก็สิมากินจี้กล้วยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นเบื้องหลังของเฮาแน่เด็กน้อยก็เนาะ อ่าก็สิได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะแต่ก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สองไอ้น้องสาวลาวขมวดเฮาเด้อทุกคนเพื่อสิมีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเลยทุกคน